ไกลมากขึ้นเรื่อยๆ พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ หมายสำคัญจะติดตามเขาเหล่านั้น ความรักความดีของพระเจ้าจะติดตามคนเหล่านั้น ทำไมเราไม่ปล่อยให้สิ่งดีๆตามทันเรา ทำไมเราต้องไปไล่ตามมัน เอเมน นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ ตัดสินใจดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม แล้วพระเจ้าจะประทานสิ่งที่ดีให้กับคุณ ในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด เป็นคำอธิษฐานที่เปาโลอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อในฟิลิปปี ท่านได้อธิษฐานไว้ดังนี้ก็คือจะได้เป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรม ความชอบธรรมออกผลได้ แล้วออกผลอย่างบริบูรณ์ด้วย คุณเคยเห็นต้นไม้ไหม คุณเคยเห็นไหมว่าต้นหนึ่งเนี่ยมันมีผลมากได้ขนาดไหน พระเจ้าต้องการสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วย ผลเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อตัวเราเอง ผลมีไว้เพื่อเป็นประโยชน์ของคนอื่น ผมเองถ้าเกิดผมเจอต้นไม้ผมแยกไม่ออกนะว่าอะไรคือต้นอะไร แต่ผมพอจะรู้ได้โดยการดูที่ผล เห็นไหม วันก่อนผมเดินกับภรรยานะครับ แถวบ้านก็มีต้นไม้เยอะมาก ผมไม่รู้มันต้นอะไร แต่เดินไปดูใกล้ๆ ถึงได้รู้มันเป็นต้นทับทิม พวกเรารู้ไหมต้นทับทิมเป็นอะไร เป็นยังไง พวกเราบางคนอาจจะไม่รู้นะ ถ้ามันไม่ออกผล งั้นผลเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น พระเจ้าต้องการให้ความชอบธรรมภายในของเราออกเป็นผลภายนอก เพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่น และเมื่อชีวิตของเราเป็นประโยชน์แก่คนอื่นแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือ ซึ่งเกิดขึ้นโดยพระเยซูคริสต์เพื่อถวายพระเกียรติและความสรรเสริญแด่พระเจ้า เมื่อคนเห็นผลในชีวิตของคุณ เห็นความดีในชีวิตของคุณ เขาจะสรรเสริญพระเจ้า สำคัญไหมครับเรื่องความชอบธรรม เราอยากให้ชีวิตเราเป็นคำพยานที่ดีไหม เราอยากให้ชีวิตของเราเป็นเหตุให้คนมากมายมาเชื่อพระเจ้าไหม เราอยากให้คนเขามองเราและเขารู้ว่าพระเจ้าดำรงพระชนอยู่ไหม เราอยากให้เขาเห็นเรา เขาเห็นผลมาจากความชอบธรรมแล้วรักษาเขาได้ ช่วยเหลือเขาได้ เวลาเขามองไปรอบๆกายเขา เขาเห็นแต่คนซึ่งหมักหมมไปด้วยความโสโครก แต่เขามองมาที่คุณเขาเห็นความช่วยเหลือ เขาเห็นคนที่พึ่งพาได้ เขาเห็นคนที่แตกต่าง แล้วนั่นแหละคือประตูที่คุณจะประกาศข่าวประเสริฐกับเขาได้ เห็นไหม ดังนั้นพี่น้องครับ อยากมีผลของความชอบธรรมไหม ฮะ อยากให้พระเจ้าได้รับเกียรติไหม คุณอยากที่จะให้ชีวิตของคุณมีความครบบริบูรณ์เข้ามาไหม อยากให้พระเจ้าเพิ่มเติมสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตไหม ความชอบธรรมครับ ความถูกต้องของพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด สำคัญขนาดที่พระเยซูต้องสิ้นพระชนม์เพื่อคุณ สำคัญขนาดที่ว่าถ้าไม่มีแล้วเข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ไม่ได้ แล้วพระเจ้าได้ประทานความเป็นไปได้มาให้กับคุณ ทุกคนที่เกิดใหม่แล้ว ถูกแยกจากบาปแล้ว สามารถดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมได้ และพระเจ้าประทานเครื่องมือมาคือพระวจนะ ในขณะที่คุณศึกษาอ่านตรึกตรองเป็นรายวันแล้วประพฤติตาม ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม คุณจะได้ผล เอเมน ชีวิตคุณจะเข้าไปอยู่ในเส้นทางที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ คุณจะเกิดผลอย่างบริบูรณ์ และพระเจ้าจะได้รับเกียรติทั้งสิ้นในชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้คุณต้องการจะใช้ชีวิตอย่างชอบธรรม ผมอยากให้คุณยกมือขึ้นต่อพระเจ้า แล้วอธิษฐานถวายตัวของคุณ ถวายร่างกาย ถวายอวัยวะของคุณ ให้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการชอบธรรมเท่านั้น เอเมน ไม่ยอมตกอยู่ภายใต้การครอบงำของบาปและการกระทำต่อไป ให้อธิษฐานอย่างนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์
ขอบพระคุณพระองค์พระเยซูคริสต์
ที่ทรงสิ้นพระชนม์
ที่ทรงสิ้นพระชนม์
เพื่อที่จะประทาน
เพื่อที่จะประทาน
ความชอบธรรมของพระองค์
ความชอบธรรมของพระองค์
ให้กับลูก
ให้กับลูก
ลูกรัก
ลูกรัก
ลูกเชื่อ
ลูกเชื่อ
และลูกขอกล่าวว่า
และลูกขอกล่าวว่า
ลูกชอบธรรมแล้ว
ลูกชอบธรรมแล้ว
ไม่ได้ชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
ไม่ได้ชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
แต่ชอบธรรม
แต่ชอบธรรม
ด้วยความชอบธรรมของพระองค์เอง
ด้วยความชอบธรรมของพระองค์เอง
ด้วยความถูกต้องของพระองค์เอง
ด้วยความถูกต้องของพระองค์เอง
และลูกสามารถยืนต่อพระพักตร์พระองค์
และลูกสามารถยืนต่อพระพักตร์ของพระองค์
โดยไม่รู้สึกบกพร่อง
โดยไม่รู้สึกบกพร่อง
โดยไม่รู้สึกต่ำต้อย
โดยไม่รู้สึกต่ำต้อย
ขอบพระคุณพระองค์
ขอบพระคุณพระองค์
สำหรับเครื่องมือ
สำหรับเครื่องมือ
นั่นคือพระวจนะ
นั่นคือพระวจนะ
ที่สอนทางชอบธรรมแก่ลูก
ที่สอนทางชอบธรรมแก่ลูก
ลูกจะอ่าน
ลูกจะอ่าน
ลูกจะตรึกตรอง
ลูกจะตรึกตรอง
ลูกจะกล่าว
ลูกจะกล่าว
และประพฤติตาม
และประพฤติตาม
ลูกจะให้พระวจนะ
ลูกจะให้พระวจนะ
ครอบครองจิตใจ
ครอบครองจิตใจ
และหัวใจของลูก
และหัวใจของลูก
ร่างกายนี้
ร่างกายนี้
อวัยวะเหล่านี้
อวัยวะเหล่านี้
จะไม่ยกให้กับการอาธรรมอีกต่อไป
จะไม่ยกให้กับการต่อไป
จะไม่ถูกการอาธรรมครอบงำอีกต่อไป
จะไม่ถูกการอาธรรมครอบงำ
แต่ลูกถวายแด่พระองค์
แต่ลูกถวายแด่พระองค์
ยกให้เป็นเครื่องใช้
ยกให้เป็นเครื่องใช้
ในพระหัตถ์ของพระองค์
ในพระหัตถ์ของพระองค์
เพื่อการชอบธรรม
เพื่อการชอบธรรม
เพื่อพระราชกิจของพระองค์
เพื่อพระราชกิจของพระองค์
ขอพระองค์ทรงสอนลูก
ขอพระองค์ทรงสอนลูก
ทุกๆวัน
ทุกๆวัน
ผ่านทางพระวจนะ
ผ่านทางพระวจนะ
และพระวิญญาณ
และพระวิญญาณ
ลูกจะตามพระองค์
ลูกจะตามพระองค์
ลูกจะดำเนินชีวิต
ลูกจะดำเนินชีวิต
ด้วยความชอบธรรมของพระองค์
ด้วยความชอบธรรมของพระองค์
และขอบพระคุณพระองค์
และขอบคุณพระองค์
ที่จะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่ดี
ที่จะทรงเพิ่มเติมสิ่งที่ดี
ทรัพย์ต่างๆในโลกนี้
ทรัพย์ต่างๆในโลกนี้
ที่คนแสวงหา
ที่คนแสวงหา
ลูกจะไม่แสวงหามัน
ลูกจะไม่แสวงหา
แต่ลูกเชื่อว่า
แต่ลูกเชื่อว่า
ในขณะที่ลูกแสวงหาพระองค์
ในขณะที่ลูกแสวงหาพระองค์
แผ่นดินของพระองค์
แผ่นดินของพระองค์
ความชอบธรรมของพระองค์
ความชอบธรรมของ
พระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้
พระองค์เพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้
และขอพระองค์
และขอพระองค์
ทรงรับพระเกียรติ
ทรงรับพระเกียรติ
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
จากชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของลูก
จากชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของลูก
ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
ในพระนามของพระเยซูคริสต์
เอเมน
เอเมน
ฮาเลลูยา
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 วันนี้ได้อะไรไปบ้างไหมครับ เอเมนเอาละครับมีใครต้องการให้อธิษฐานเผื่อไหมฮะ